เนี่ยไปป้ากันทันทีเนี่ย
ใช่ให้เขาเห็นว่ามาคนละมุม
เออ ไม่เราไม่ต้องอารัมภบทเพราะว่าถ้าอารัมภบทเลยอ่ะคลิปเราอ่ะโอกาสไม่มี เข้าใจป่ะไปจั่วกันตรงนี้เลย มันจะต้องไปจั่วตรงนี้เราเปิดจุดเดือดเลยเราไม่เปิด
เราค่อยด่ากันตรงหน้าร้าน
เราไม่เปิดแบบละคร
เราขาลอยก่อน
เราไม่เปิดแบบละครเพราะว่าเรายังไม่ดังเพียงพอที่จะ เปิดโดยจุดไม่เดือดโอเคไหมเปิดโดยจุดเดือดเลยก็คือไปป้ากันตรงนี้เลยเนี่ยไปเจอกันตรงนี้เลยมานะเนี่ยอ้อกับมีนมายืนตรงนี้เลยเนี่ย
อยู่หน้ากล้องเลย อยู่หน้ากล้องตรงนี้เลย
ปุ๊บแล้วก็ชนกันเลยอ่ะแล้วก็ชนกันเลยอ่ะแล้วก็ชนกันเลยแบบนี้เลยอ่ะชนกันเลยอ่ะอ้อเดินมาสมมติอ้อ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เดินมากับกูก่อนอ่ะ
เอีย มึงมาทำไมที่นี่กูจะไม่เสียมึงมามึงเสียอื่นล่ะ
ทำไมมึงไม่มากินที่อื่น
กูอยากกินที่นี่อ่ะ
ทำไมมึงอยากกินที่นี่
มันอร่อยไง
ไม่ว่ากูมึงไม่กินนะกูไม่กินหรอก
เราไม่กินแล้วกูก็ไม่กินกันแหละ เราก็เข้าร้านเอาอีแม่เหี้ยมึงอีกแล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ยจะกินก๋วยเตี๋ยวกูก็จะกินร้านนี้เหมือนกันไม่ได้กินร้านอื่นแล้วร้านอื่นมันเยอะตั้งแยะกูจะกินร้านนี้ไปเลยมึงไปเลยกูจะกินร้านนี้เอามึงก็ออกไปสิ ไปเลยกูไม่แดกแล้ว แดกนะแน่ใจนะอ๋อกูไม่แดกแล้วมึงแดกมึงจะออกมาไหม
อีมีนก็ต้องออกเหมือนเดิมมีน
อ๋อก็ต้องเดินไปเดิน
ไม่ มีต้องออกด้วยมีต้อง
กูไม่แดกก็ได้
เอ้ากูก็ไม่แดกไงเข้าใจป่ะ
แล้วค่อยเราต้องอย่าเพิ่งเข้าไปร้านมันเยอะเกินไป
ยังไม่ต้องเข้าไงเออไม่ต้องเข้า
คือกูไม่แดกหรอกร้านเนี่ย อะไรเงี้ยอีมีนก็บอกเออกูก็ไม่แดก
โอเคโอเค แล้วก็ต่างคนต่างออก
แล้วก็ต่างคนต่างแยกอ่ะ
ผิดบท มึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไปกินร้านอื่นเนาะกูจะกินร้านอื่นกูจะกินร้านนี้กูจะกินร้านนี้โหกูไม่กินก็ได้กูไม่กินก็ได้
ใช่ฟังแบบไหลมีนหน่อยไหลมีนหน่อยเนี่ยไหลมีนยืนอยู่ตรงนี้ดิอีมีนอย่าเคลื่อนที่เนี่ยมึงอ่ะมึงอย่าเคลื่อนที่เข้าใจป้ามึงอย่าเคลื่อนที่เร็วแล้วมันผิดจุด
ชอบเร็ว
ชอบเป็นคนเร็วน้องจอยมาทางนี้น้องจอยมาทางนี้เนี่ย อีมีนก็หันกำลังจะหันมาทางเนี้ยแล้วอีอ้อก็แบบหันตอนแรกหันหลังอยู่นะอ้อหันหลังอยู่แล้วก็หันมามองอีมีนต่างคนต่างหัน
หันหลังใช่ไหม มีต้องหันอย่างนี้
แล้วแกก็หันกลับ อ่ะแกเดินแกจำได้ไหมว่าแกกำลังจะเดินมาทางนี้โอเคนะครับมาทางนี้ โอเคไหม
ใช่ไหม
ต่อ ต่อ เดี๋ยวขอน้องจอนถอยนิดนึง ถอยครับนี่เลยนะครับมุมนี้ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวที่โอเคเนี่ยคือโอเคมุมยังไม่ได้ action นะโอเคไหมครับ5กินอารมณ์ไม่งั้นไปเดินมาใหม่กูไม่กินก็ได้พร้อมกันโอเคไหม ไปเดินมาใหม่เพื่อจะได้อารมณ์จะได้อินต่อเนื่องกูไม่กินก็ได้แล้วมาหยุดตำแหน่งนี้ถูกไหมมินก็มาหยุดตำแหน่งนี้ เงี้ย แล้วก็หันกลับไปอีกโอเคไหม
โอเค
อะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งเข้าไป
นี่มาชนกันตรงนี้อีก
พอแบบตอนแรกต้องคนใดคนหนึ่งเอาอ้อก่อนแล้วกัน มีนวิ่งก่อนมีนไปก่อนหมายความว่าพออีนี่ไปไปมันอร่อยอะก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยอะกูจะกินน่ะแต่พออีนุ่นทำท่าจะไปแล้วมีนวิ่งกลับเข้ามาก่อนมีนวิ่งกลับเข้ามาก่อนเสร็จป่ะแล้วหลังจากนั้นอีอ้อเห็นเนี่ย
เอ๊ะเมื่อกี้มันจะเร่งแสงให้มันสว่างตรงไหน
ไอ้มีนมึงบอกว่ามึงไม่กินไง มึงไม่กินไง
เออมาดึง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 
ทำไมกูจะกินอ่ะมึงมานี่เลยอะไรเงี้ยมาดึงอ่ะนะออกมาดึง
นี่ใช่ไหม
อีมีนไหนมึงบอกว่ามึง
โอเค
ได้ไหม
ไม่กินไงเอ้ย
ได้ละ
มึงทำไมกูจะกินอ่ะมันอร่อยอ่ะ
มืดจริงๆเลยเนาะ
ตอน
อะไร
มองไม่เห็นเลย
จบไม่ได้แดกก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
เออ เออ
ไม่กินไง ไม่กินไง ให้มึงนี้ไปกูก็จะกินอ่ะก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยอ่ะ ไม่ให้ข้าวแล้วกูก็จะกินเหมือนกันกูก็จะกินเหมือนกัน
อ่ะ โอเค อ่ะ take ทีนี้ take หลัง take เมื่อกี้จะกินเหมือนกันถูกปะ ยังไงต่อ เนี่ยเดี๋ยวแกเดินเข้ามาเนี่ย ไม่กินเอากินน่ะแกไปเข้ามาจากตรงนั้นน่ะ กูเข้ามาจากตรงนู้นเลยไปสตาร์ทตรงนู้นมาเลยเออแล้วก็
กินกันนะ
เดี๋ยวที่อีหาเดี๋ยวไม่ได้ action เลยมึงเป็นอะไรก่อนน่ะมึงรีบมากเลย
เอาตรงนี้ เอาอยู่กันเอง
เออ
นี่
ห้า
เอาเลยเส้นเล็กต้มยำนะ
คนกดถ่ายอยู่นี่
อ่ะ
คนกดถ่ายอยู่นี่
5 4 3 action
พี่คะขอเส้นเล็กต้มยำค่ะ หนูของหนูว่าเส้นเล็กต้มยำค่ะพิเศษฉันสั่งก่อนกูสั่งก่อนกูสั่งก่อนให้หนูก่อนทำให้หนูก่อนค่ะให้หนูก่อนฉันสั่งก่อนของกูก่อนยังไม่ได้
เหลือถ้วยเดียว
หนูสั่งก่อนค่ะหนูมาก่อนแต่หนู
อ่ะแล้วเอาจะกินไหมถ้วยเดียวอ่ะ
กิน
อ่ะได้ไปนั่งรอ
ของกูของกูของกูจะกินลูกชิ้นกูจะกินลูกชิ้น กูจะเอาลูกชิ้น มึงเอาผักไว้เนี่ยผักของมึงไม่กูจะกินลูกชิ้นเนี่ยกระเทียมของมึงไม่เอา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 